สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเราจะนำเสนอเรื่องการหารนะครับเลขทศนิยมนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างเลยก็แล้วกันนะครับว่าเราจะทำยังไง สมมุติว่าผมมีนะครับตัวเลขทศนิยม ศูนย์จุดสองแปด นะครับเขียนสั้นๆว่าจุดสองแปดนะครับผมอยากจะเอา ศูนย์จุดสองแปด ตัวนี้นะครับหารตัวเลขนะครับ ยี่สิบสามจุดแปดสองแปด นะครับ ก็คือ ยี่สิบสามจุดแปดสองแปด ถูกหารด้วย ศูนย์จุดสองแปด นะครับเราจะมาดูนะครับว่า จะมีวิธีการในการหารยังไงนะครับ ไอเดียก็ง่ายๆนะครับเนื่องจาก ตัวหารนะครับคือจุดสองแปดนะครับ วิธีง่ายๆก็คือว่าอันนี้เราจะไม่คุ้นเคยใช่ไหมครับวิธีการก็คือว่าเราพยายามจะแปลงนะครับไอ้ ศูนย์จุดสองแปด ตัวนี้นะครับให้เป็นเลขจำนวนเต็มนะครับโดยการขยับจุดทศนิยมนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราขยับจุดทศนิยมนะครับที่ตัวหารนะครับเราก็จะต้องขยับจุดทศนิยมที่ตัวตั้งด้วยนะครับเราจะเห็นว่าเราขยับจุดทศนิยมไปสองตำแหน่งนะครับจาก ศูนย์จุดสองแปด ให้เป็น ยี่สิบแปด ก็คือขยับไปสองทีนะครับดังนั้นเราก็จะขยับจุดทศนิยมนะครับของ ยี่สิบสามจุด แปดสองแปด นะครับไปอีกสองตำแหน่งเพราะนั้นจาก ยี่สิบสามจุดแปดสองแปด นะครับก็จะกลายเป็น สองพันสามร้อยแปดสิบสองจุดแปด นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการหารตัวเลขตัวนี้นะครับก็คือ สิ่งเดียวกับการที่เราเอา สองพันสามร้อยแปดสิบสองจุดแปด หารด้วยตัวเลข ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับเพราะนั้นพอเราเลื่อนจุดทศนิยมแล้วนะครับผลหารนะครับคำตอบข้างบนนะครับไอตัวตัวคำตอบนะครับของผลหารเราก็จะมีจุดทศนิยม อยู่ที่ตำแหน่งนั้นด้วยนะครับเราก็ใส่เอาไว้ที่ข้างต้นเลย เสร็จแล้วเรามาดูนะครับก็คือการตั้งหารยาวธรรมดานะครับเราก็เอา ยี่สิบแปด นะครับหารตัวเลขนะครับเลขสองเลขสามนะครับปรากฏว่า สองเทอมแรกนะครับสองหลักแรกหารไม่ได้นะครับมันน้อยกว่า ยี่สิบแปด เราก็เอา สองร้อยสามสิบแปด ตั้งนะครับหารด้วย ยี่สิบแปด ปรากฏว่าได้สักประมาณแปด แปดครั้งนะครับเราเอา ยี่สิบแปดคูณแปด ก็ปรากฏได้ ว่าได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับเสร็จแล้วก็ลบกับตัวตั้งนะครับได้เศษเหลือก็คือ สิบสี่ นั่นเองนะครับเสร็จแล้วขั้นถัดมาก็คือเราก็ดึงหลักถัดไปนะครับ จากเลขแปดก็คือเลขสองนะครับเราก็จะดึงลงมานะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อเราก็นะครับจะได้ว่านะครับตัวถัดมาที่ ยี่สิบแปด จะไปหารก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ เสร็จแล้วเราลองมาดูนะครับ ยี่สิบแปด หาร หนึ่งร้อยสี่สิบสอง มาดูนะครับว่าได้กี่ครั้งลองประมาณก็คือ ยี่สิบแปด ก็น่าจะเป็นประมาณสัก สามสิบ ใกล้ๆ สามสิบ ใช่ไหมครับ สามสิบสี่ ครั้งก็น่าจะได้ ใกล้ๆกับหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับลองลองลองทดดูลองใช้ดูก็คือเอาสี่ก็แล้วกันนะครับคูณยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสองใส่สองทดสาม สี่ สอง แปด ทดอีกสามก็ได้เป็น สิบเอ็ดนะครับ เสร็จแล้วก็ลบนะครับก็ได้ศูนย์นะครับสาม สามสิบเป็นเศษเหลือนะครับอ่าน่าสนใจ สามสิบเป็นเศษเหลือเราจะเห็นว่า สามสิบมันมากกว่ายี่สิบแปดใช่ไหมครับจำนวนเศษเหลือมากกว่ายี่สิบแปดดังนั้นหมายความว่าไงหมายความว่าจริงแล้วเราสามารถหารไอ้หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับได้มากกว่าสี่ครั้งนะครับจริงแล้วได้ถึงห้าครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลบทำใหม่นะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับปกติเราน่าจะทดข้างๆก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองลบนะครับแล้วเราลองทำใหม่นะครับเราเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสองตั้งนะครับเดี๋ยวเราจะหารยี่สิบแปดนะครับโดยการคูณยี่สิบแปดด้วยห้านะครับเดี๋ยวลองลบของที่เราทำไว้เมื่อกี้ก่อนนะครับ โอเค ลบ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้เราคูณยี่สิบแปดด้วยเลขสี่นะครับเราคูณเพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหน่วยนะครับก็กลายเป็นเลขห้านะครับ ก็เอายี่สิบแปดคูณห้า ปรากฏห้า แปด สี่สิบใส่ศูนย์นะครับทดสี่ ห้า สอง สิบนะครับทดอีกสี่ก็คือได้สิบสี่นะครับเพราะนั้นเราก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสองลบหนึ่งร้อยสี่สิบได้เศษเหลือสองนะครับโอเคนะครับสองน้อยกว่ายี่สิบแปดนะครับถัดมาเราก็ดึงเลขแปดนะครับลงมานะครับได้ยี่สิบแปดเพราะนั้นเห็นชัดๆนะครับยี่สิบแปด ได้หนึ่งครั้งนะครับเพราะนั้นหนึ่งคูณยี่สิบแปดได้ยี่สิบแปดนะครับลบกันแล้วเหลือเศษศูนย์เพราะนั้นเสร็จแล้วนะครับดังนั้นเราก็จะได้ว่านะครับ สองพันสามร้อยแปดสิบสองจุดแปด หารด้วยยี่สิบแปดได้คำตอบเท่ากับ แปดสิบห้าจุดหนึ่ง ซึ่งคำตอบตัวนี้ แปดสิบห้าจุดหนึ่ง ก็คือคำตอบเดียวนะครับกับการหาร ยี่สิบสามจุดแปดสองแปด นะครับหารมันด้วย ศูนย์จุดสองแปด นั่นเองนะครับผลหารตัวนี้คือคำตอบตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่น่าประหลาดใจนะครับเพราะว่า เอ่อ ก็น่าจะ make sense นะครับหมายความว่าถ้าเกิดคุณเอา ศูนย์จุดสองแปด คูณกลับไปที่ แปดสิบห้าจุดหนึ่ง คำตอบที่ได้ก็น่าจะได้ค่าประมาณ ยี่สิบสามจุดแปดสองแปด นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ไอเดียนะครับจริงๆแล้วของการหาเลขทศนิยมก็คือว่าพยายามปรับนะครับ ตัวหารนะครับจากเลขที่เป็นทศนิยมให้เป็นเลขจำนวนนะครับจำนวนเต็มนั่นเองนะครับโดยการเลื่อนจุดทศนิยม เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างเพิ่มอีกสักตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมมีนะครับ สามจุดสาม นะครับหาร หารตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่ผมต้องการจะหารก็คือ สี่สิบสามจุดสองสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า สี่สิบสามจุดสองสาม หารด้วย สามจุดสาม ได้เท่าไหร่ ขั้นแรกเราก็เลื่อนจุดทศนิยมนะครับ จาก สามจุดสาม เราทำให้เป็น สามสิบสาม โดยการเลื่อนทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลื่อนทศนิยมที่ตัวตั้งนะครับไป หนึ่ง ตำแหน่ง ก็จะกลายเป็น สี่ร้อยสามสิบสองจุดสาม นั่นเอง เสร็จแล้วเราก็เอา สามสิบสาม หาร สี่สิบสาม นะครับ ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ลบออกมาเหลือเศษ สิบ นะครับ เสร็จแล้วถัดมาเราก็ดึงเลข สอง ลงมานะครับ สามสิบสาม หาร หนึ่งร้อยสอง ได้กี่ครั้งนะครับ น่าจะได้สักประมาณ สาม ครั้งนะครับ เพราะว่า สามสิบสาม คูณ สาม ได้ เก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้น สาม ครั้ง ก็ สามสิบสาม คูณ สาม ได้ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสอง ลบ เก้าสิบเก้า ได้เศษ สาม นะครับ เสร็จแล้วดึง สาม ตัวสุดท้ายลงมานะครับ ก็ได้ สามสิบสาม ก็โอเคนะครับ สามสิบสาม หาร สามสิบสาม ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็ได้ สามสิบสาม นะครับ ลบกันเหลือเศษ ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่านะครับคำตอบของการหาร สี่สิบสามจุดสองสาม นะครับ ด้วย สามจุดสาม ก็คือ สิบสามจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วในทางปฏิบัติเราไม่ได้หาร สี่สิบสามจุดสองสาม ด้วย สามจุดสาม ใช่ไหมครับ แต่เราหาร สี่ร้อยสามสิบสองจุดสาม ด้วยเลข สามสิบสาม นะครับ ไอเดียก็คือเราเลื่อนตำแหน่งจุดทศนิยมนะครับ พยายามทำตัวหารนะครับ ให้เป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ จากเดิมที่มันเป็นเลขทศนิยม เดี๋ยวลองดูตัวอย่างสุดท้ายเพิ่มอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนี้ก็คือเรามี สองจุดห้า นะครับ เราอยากจะเอา สองจุดห้า นะครับ หารตัวเลขนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสามสามห้าศูนย์ อ่า มาดูนะครับ แน่นอนขั้นแรกเราก็พยายามทำ สองจุดห้า ให้เป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ โดยการเลื่อนทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ดังนั้นเราก็เลื่อนทศนิยมของตัวตั้งด้วยนะครับ เพราะในคำตอบจุดทศนิยมก็จะไปอยู่ที่ตำแหน่งนั้น เสร็จแล้ว ยี่สิบห้า หาร สาม ได้กี่ครั้ง ได้ ศูนย์ ครั้งนะครับ เพราะนั้นเราก็ใส่เลข ศูนย์ ไป ถัดมา ยี่สิบห้า หาร สามสิบสาม ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ใส่เลข ยี่สิบห้า สามสิบสาม ลบ ยี่สิบห้า นะครับ เหลือเศษ แปด ถัดมาดึง ห้า ตัวถัดมานะครับ ยี่สิบห้า หาร แปดสิบห้า นะครับ ได้น่าจะได้สัก สาม ครั้งนะครับ เพราะว่า ยี่สิบห้า คูณ สาม ได้ เจ็ดสิบห้า นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ เจ็ดสิบห้า ลบออกจาก แปดสิบห้า เหลือ สิบ นะครับ เสร็จแล้วเรามี ศูนย์ อีกตัวหนึ่ง เราก็ดึง ศูนย์ ออกมานะครับ อย่าลืมนะครับ ห้า นั้นเราดึงออก เราดึงลงมาเหมือนกัน ดังนั้น ยี่สิบห้า หาร หนึ่งร้อย ได้ สี่ ครั้งนะครับ ก็พอดีนะครับ ได้ หนึ่งร้อย พอดี เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าคำตอบนะครับ ของข้อนี้ก็คือ ศูนย์ จุดหนึ่งสามสี่ นั่นเองนะครับ หรือง่ายๆก็คือ สองจุดห้า ถ้ามันคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสามสี่ คำตอบที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดสามสามห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ เพราะนั้นไอเดียของการตั้งหารนะครับ เลขทศนิยมก็คือพยายามนะครับทำให้ตัวหารนะครับจากเลขทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็มโดยการเลื่อนจุดทศนิยมนะครับ พอเราเลื่อนจุดทศนิยมของตัวหาร เราต้องเลื่อนจุดทศนิยมของตัวตั้งด้วยนะครับ เพราะนั้นตัวหารเลื่อนกี่ตำแหน่งตัวตั้งก็ต้องเลื่อนตาม จำนวนตำแหน่งเท่านั้นนะครับ คำตอบนะครับจุดทศนิยมก็จะไปอยู่ที่ตำแหน่งตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็คิดว่าตอนนี้พวกเราก็น่าจะพร้อมนะครับที่จะเริ่มทำโจทย์